มันมีโตเอาไปให้มัน อันเดมันนั่งอยู่ค่ะ
เออ
พอน้ำมันอันเดมัน
ตัวน้อยๆหนึ่ง
เออหักมันยังบ่แม่นใหญ่สุด มันมีโตเอาไปให้มันได้อันนี้ค่ะ
เอ้ากูเหยียบเนี่ย
เหยียบกล้วย
โอ้
อันเดอันเดมาแล้วพูดพูดพูด
น้องอามาพี่ลูก
หมอน่ะมันย่องออกมานี่ครับ
นี่นี่นี่ ลิงลิง มาดงดิงมาดงดิง
หมอนี่ฉลาดหมอนี่
นอนอยู่ในนี่
เออได้นี่แหละต้องลองลอง
นี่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 เอ้า
ยืนมัน
ใส่ใส่ตัวใดอีก
นี่ไง
นี่
จะได้
ตัวน้อยตัวน้อย
พอมันหิวเอาให้มันแน่
ตัวน้อย
ประตูไว้โลดจะน้อย
ไอ้มันยา
เอานี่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 เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเอามาเอามา เอามาเอามา
ไอ้ก็เลยสั่น
เอานี่
โดดดอกลงมาบุกเพราะว่าลางมาแล้ว